สุขสำบายดีสบายดี FC สุขุสุคน ผู้อยู่ต่างประเทศ หรือว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยอยู่ทุกหม่องทุกบ่อน มาให้มาหน้าสาวแพง โอ้ยยิ้ม <laughs> โอ้ยน้องบอส ทางลื่นลื่นนั่งมา นั่งรถมา ว้าว ว้าว <laughs> ว้าว ว้าวผู้ได้มัดหัวให้อ่ะนะ ไผมัดหัวให้น้องบอส
สบายดีเลยลูก
ว้าว
เป็นไงลูก
ว้าว
ทางลื่นค่ะ
เป็นยังไงลูก
เป็นจากอ่ะ
ใช่ ได้ยังเธอบอส ได้ยัง
สบายดีป่ะลุงทุจ้า โอ้ย
บอส
ลื่นมาดาลื่น
ลื่น
ทางลื่น
ใช่ลูกได้ยัง ได้ยัง โอ้ได้ยังอ่ะนะ
ไปแม่ซื้อนมสบายดีพี่น้อง สบายดี
โอ้ยเอาหน้าคีบ ก็ได้เอาหมัดเอา
บ่ถึง
โอ้ยหมัดบ่เป็น
โอ้ยเออ มีแต่แนวเพิ่นอยากอันนั้น
นม โอ้ย
อ่ะ
อยากได้หนึ่งหนึ่ง
เอามาผ้าห่มอันนี้นี่เอาผ้าห่มยาวกว่านี้อ่ะบอสผ้าห่มนี่ บ่สนแล้ว
ไปปู ไปอันปูสาดใส่เตียงนั่นเด้อให้เพิ่นมานี่ มื้อนี้อยู่เตียงเด้อลูกเด้อ บ่อยู่พื้นได้มันเปื้อนใช้ได้หยังมากิน ได้หยังมากิน เอิ้นอ้ายกับแม่จอยแม่ ใช้อ้ายอยู่ไส
ไก่ตา
ให้อันเช้าจอยให้เคยเฒ่าเอิ้นเช้าจอยแต่สะย่านเรา
ใช้เอิ้นแม่จอยแม่
ย่านรถไฟฟ้า
แม่จอยกินข้าวเด้อซะ คืออยู่เพิ่นสิรู้จักเอิ้นเอาอยู่บ่วะ
เพราะว่า
รถสาวจอยขี่บ่ได้
ไปเอาสาวจอยนี่เด้อว่าคนตกย่านรถไฟฟ้าเราลืมเด้
รถไฟฟ้าเขาบ่ให้ขี่ตากฝนหั่นวะ
ไปลูกปะ
แย่งปีเนี่ย ซื้ออยู่ไสอ่ะน่ะ
แค่ไปไหนเที่ยว
โอ้ย
ซื้อนม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมื้อนี้สาวเขาบ่ได้มาเด้อ โอ้ผู้รอรุ่นรอฟังเนาะ วันนี้สาวเขาบ่ได้มามาแต่เบาที่ สาวเขาน่ะ อันอัดเสียงมาบอกว่าเขาเจ้าโทรให้ไปโลกก้ามีน้ำป้าว่าซั่น บอกป้าแพงเนี่ยเด้อบ่ได้ไปผู้ สาวเขาน่ะไปเห็ดหน้าน้ำมัน น้ำดอง
เอารถไถใส่นี่ล่ะ
จักเด้
รถมันใหญ่บ้านหน้าบ่
ไปเห็ดหน้าน้ำดอง เจ้าว่าแม่นบ่จักจันเล่าย่างหลัดไปมันเปื้อนโพด ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ ป้าเม้ามากกับบ่าวที่ ผู้เพิ่นลงแหละ มาหอดกับลงดำหน้าแหละ
ไม่เกี่ยวกับต้มกาแฟ
แล้วข้าคนด้านหน้าบ่
ฮะ
เลย
ลงมาทางไหนาแล้วจ้า
เปล่าก็ไปกินกาแฟ
เฮ้ยตัวดื่มกาแฟแล้ว
ยัง
ตัวคือบ่ดื่มมันจังสดชื่น
ดำนาเนาะ ตอนเช้า
ข้าวลงมาลำหน้า
เป็นไงเฮ้ย
เออเขาดำนาเพิ่นบ่
คนกล้ากับผู้คนกล้าแล้วก็ดำนา
เป็นไงเฮ้ยมื้อนี่
เหมือนเดิม
อากาศดีได้
อากาศดีครับ
ตัวคือเสียงเบาแท้
ฮะ
ตัวคือเสียงเบาแท้
เอา
เมื่อยบ่เฮ้ย
บ่ได้เมื่อย
ดำหน้าไว้เอลิซาจอย
บ่ได้เมื่อย
โฟกัสสาวจอย
2 กีบ 3 กีบ
ดำหม่วนบ่เฮ้ย สุดยอดบ่กะ
เนี่ยมันก็ใช่แน่นอนเนาะ
มื้อนี้ดำหน้าให้ใหญ่รุ่น ใหญ่กว่าโมหน้าให้นี่
ก็มันกินแห้งอันนี้ใช่มันใหญ่
มื้อนี้สาวเขาบ่ได้มา
ลาเบิ่งน้องได้ละ
อันนั้นคิมทางอ่อนหนักว่า
หาดำนาแล้วเราเอง
สบายดีไหมพี่น้อง
เบิ่งน้องเด้อ
มื้อนี้มาประเดิมหน้าให้ใหญ่น้ำสาวแพง
สบายดี ดำหน้าให้ใหญ่มาเนี่ย
มาประเดิมหน้าให้ใหญ่น้ำสาวแพงมื้อนี้
มื้อนี้ได้
เฮาสิแล้วอยู่บ่เนาะ
ทางบ้านคือแห้งแต่ว่าคน
สิแล้วอยู่บ่หน้าใหญ่มื้อนี้เนาะ
แล้วอยู่บ่
แล้วก็ยังหน่อย
มันก็บ่แน่เด้อล่ะ
บ่แน่เด้
ดำเบิดมือก็เป็นยังสิบ่แล้วบ่ได้เฮ็ดหยัง
ขอนไปผุละ
เฮาว่าแล้วอยู่ได้
ขอนไปผุละบุทันรอว่าเลย
บ่แล้วก็ยังหน่อยบ่
แล้วเฮาดำก็อะไร หาคนยังแล้วตอนนั้น
อันนี้ได้สหาอันนี้กะ
อันนี้จนดำมาแล้ว
อากาศดีมื้อนี้สาวแพงสู่ตายมื้อนี้
อันนี้ก็หาบ่
แม่นถือใจสาวแพงอากาศแบบนี้ พ้นลิ้นจักหน่อย
บรรยากาศน่านอนเว้นอีก
บ่อยากนอนปานใด บ่เคยนอนเว้นเด้มันบ่เลยบ่อยากนอน นอนเว้นมันต้องกว่านี้เฮ้ยคือมืดอากาศเย็นกว่านี้
แม่นบ่
นอนบ่หลับเด้ออันนี้มันยังฮ้อนอยู่
บอกกลับคือใส่สุดหล่อแต่ลงดำนาก็ได้
จังหวะ
สิหล่อใส่พายบาทนี่ บ่
ลาวเนาะ
สิหล่อใส่พาย
ใส่ยังใส่เมื่อคืนนี่
ใส่ยีนใส่เสื้อเชิ้ตอีก โอ้ย
ซื้อตายเสียธรรมดา
อ้าวก็ข้อเชิ้ตบ่แม่นติ เชิ้ตแขนสั้นนะน่ะ อ้าวมาเทียงสร้าง
คือเป็นยาววะ
บ่แม่นเสื้อยืดเขาเอิ้น
อ้าวเสื้อเชิ้ตแขนสั้นพอดีว่าเชิ้ตหยังเพราะว่า
แค่กระท่อน
สงสัยแต่งตัวหล่อนอนแต่คืนนี่
หล่อพะหล่อลงดำนา
มันแต่งตัวหล่อแต่คืนนี่ พันดีอยู่บ่มื้อนี้เลข
ไผพันเอาเลขเอาหวยอยู่บ่บอกมาเนี่ยดู กลับวันนี้ได้นอนหน้าฝันดีอยู่บ่ โอ้ย โตได้เฮ้ยจอย
ไปพัน
ว่าสิพันเอา
บ่เคยพัน
ว่าสิพันเอาเลขคักๆว่าบ่ได้พันค่ะ
บ่เคยซื้อเลขบ่เคยพันซื้อ
เออบ่เคยซื้อบ่เคยพัน
ใครเฮ้ยบ่เคยฟันใครกว่าฟันไว้
บ่เคยฟันดีกว่าบ่พันเลยนะ คันไปพันแล้วมีความหวังแน่นอน มี FC ถามมาว่าถามมา สาวเขา ผัวเราไปใส่สันเลิกกันเนาะ เลิกกันตั้งแต่ก่อนป้าเม้าสิไปอันเฮ็ดเฮือนอีก ตอนที่ไปซอยอันซื้อที่ดินซื้อได้ทางน้ำนะผัวเรายังอยู่ สองสาวแพงเนาะอยู่ เบิ่งทั้งสองสาวแพง แต่มาช่วงหลังนี่เลิกกันกับผัวแล้วตอนไป ซ่อมแซมเฮือนให้เรานะ สาวโสดลูกติดหนึ่งคน สาวไม่ห้างเนาะบ้านเฮากะ FC เพิ่นถามหาคือ ผัวเราไปทางใดว่าซั่น บ้านเฮาเอิ้นปะกัน หน้าโตคือใหญ่แท้เฮ้ย
จ้ะ
เจิดอ๋อ
เจิดออกเจิดออก <laughs>
คือป้าเม้าแล้วเหี่ยง
คอยผัดเงียงไปตามหลังเด้อหลังเงียงก็เงียงนำ ช่วงนี้ความจำบ่ค่อยดีปานใดสงสัยสิได้ บำรุงความจำนั่นแหละ เบิ่งจะให้เบิ่งผลงาน สวมสินปลืมว่าเจ้าของสวมสิน ย่างไปดูสินหลุด บ่ได้นุ่งซ้ำนะสวมไว้ซื่อๆกะเบิ่ง เปื้อนมันเลยโอ้ย งานเขาเลยแบบนี้
ตบตาก
เดี๋ยวเอาสินไปสักตากอีก
นะตบตากให้เขาใส่
โอ้บ่เป็นตาเลยป้าเม้า ยอมรับความจริงบ่แม่นแก่บ่ป้าเม้าสิวะ บ่แม่นเฒ่าบ่ ก็แม่นเรื่องมันแหละ ตบใส่น้ำให้หน้าโลด เตรียมสินมาคักแน่ได้จึงมาเฮ็ดแนวนี้ คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาคือเก่าเนาะ อย่าเผาเบื่อเผาหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวิถีชีวิตประจำมื้อประจำวันว่าเฮาเฮ็ดหยังทำหยังเนาะครอบครัว สาวแพงป้าเม้าป้าดำ สาวจอยมื้อนี้มีเบาที่มาซอย สาวจอยเนาะสาวจอยก็ขอขอบพระคุณทางเอื้อยผัดเด้อเนาะที่มีน้ำใจซอยเรือ ให้สาวจอยมีงาน ขอบคุณเอื้อยละลายขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญเนาะครอบครัวของเอื้อยผัดเนาะ ที่ซอยแล้วก็ซำว่าซอยสาวแพงนำ เนาะแบ่งเบา ภาระเนาะคันแม่นว่าเอื้อยบ่จ่ายกะ
แดงแหวลงไปว่า
สาวแพงก็ต้อง
ซ้ำนี่นะ
ได้จ่ายว่าซั่นซะ
ตายสอบหนึ่งปุ้ยยัง
ขอบคุณเอื้อยละลายที่ให้สาวจอยมีงานเฮ็ด
ไห้เดียวนี่ได้
มีงานเฮ็ดงานทำเนาะซอยเหลือทั้งสาวแพงพร้อม
ปุ้ยจนลอยเพื่อที่แล้วนะ
ขอบพระคุณ FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มเนาะส่องป้าเม้า
ปุ้ยแล้วนะให้ ไทยอีกบาท
ให้กำลังใจตลอดมา พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี